ครับ ดูครับ ยกล้อแล้วเลี้ยวได้ครับ ตอนนี้ครับมองที่โปรเจคเตอร์เลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ใครขี่ยกล้อในทางตรงก็ยากแล้วนี่ยกล้อเลี้ยวเป็นวงกลมเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวสักครู่จะยกทั้งสองล้อ
โอ้ยขึ้นไปยืนบนรถแล้วยกล้ออย่างนี้เลยครับ ดูครับ
โอ้โหสุดยอดอีกสักครู่จะให้รถนั้นขึ้นไปยืนบนเขาบ้าง
โอ้ย ไม่ได้ นี่ครับดูครับการขี่แบบสตันแมนครับการขี่แบบผาดโผนนะครับ ซึ่งเขานะครับไปขี่ให้กับนะครับหนังฮ่องกงมาหลายเรื่องแล้ว นี่เป็นรถ standard ที่ใช้คาร์บูเรเตอร์นะครับในการสั่งจ่ายน้ำมัน
ค่ะ
องศาเอียงแบบนี้ยังสามารถสั่งจ่ายน้ำมันได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนด้วยนะครับ ดูครับยกล้อหลังครับ สาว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  มิสเตอร์บิงสาวสาวอยู่ตรงนี้ครับสาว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  มาหาสาวสาวหน่อยสาวสาวโอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวดูตอนนี้ครับมิสเตอร์บิงนี่ครับ ยกล้อหลังครับตั้งฉากกับพื้นโลกครับ ยอดเยี่ยมมากน้องโอ้โห
โอ้ แต่แกยอดเยี่ยมกว่านะไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยครับ พี่เจี๊ยบครับ นี่เป็นรถที่ทำการ modify มาหรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นรถ standard ครับ
จริงเหรอครับพี่
ใช่ครับ
มันขี่ได้แรงอย่างนี้เลยเหรอพี่
ครับนี่คือรถ standard ของ Yamaha Mio นะครับซึ่ง
นี่ฤดูนี่ไม่มีทำอะไรเลยโอ้โหสุดยอด
ไม่มีครับไม่มีอันนี้สั่งจ่ายด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับ
ครับผมและ
บางท่านคิดว่าคาร์บูเรเตอร์เนี่ยอาจจะขับขี่ได้เฉพาะเส้นทางปกติ
ค่ะ
ใช่
แต่อันนี้ในการยกล้อยกล้อหน้ายกล้อหลังเนี่ยซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพว่ารถคาร์บูเรเตอร์เนี่ย
ครับ โอ้โห ยกล้อและเลี้ยว
สามารถ สั่งจ่ายได้ ทุกช่วงของจังหวะครับ
ทุกช่วงของจังหวะการขับขี่เลยทีเดียว
ใช่ครับ
ถ้าเป็นรถคาร์บูเรเตอร์แบบธรรมดานะคะมันจะมีปัญหายังไง
ส่วนใหญ่รถคาร์บูเรเตอร์ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับครับส่วนแล้วก็เป็นรถที่
ค่ะ
maintenance ง่ายนะ
อ่าฮะ
ครับการ service ง่าย
modify ครับ
modify ก็ง่ายครับ
โอ้โห แล้วดูแลรักษานะครับ
ง่ายครับ
ง่ายด้วยเหรอครับ
ค่าใช้จ่ายถูกครับ
โอ้โหนะครับ
ครับ
นี่คือความสามารถอัจฉริยะของรถ Yamaha New Mio แบบเป็น standard ครับ นี่ครับยกแบบนี้เลยครับ เอาขาลงข้างหนึงด้วยนะครับปานกับว่าจะฉี่รถล้อตัวเองเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้โอ้โห นี่ขี่ท่านี้ได้ด้วย มีโอนี่สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดสมรรถนะการทรงตัวเลยนะครับ
อันนี้ก็แสดง
เดี๋ยวดูครับ ตอนนี้มิสเตอร์บิงขึ้นไปยืนบนรถสองล้อแล้วยกล้อครับปรบมือเลยครับปรบมือเลยครับ ยกล้อเดียวครับปรบมือเลยครับ
โอเคปิงเปลี่ยนล้อเลยปิง
สุดยอดครับยอดเยี่ยมมาก
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อ